สวัสดีครับ มิสเตอร์ต้อม Channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่ช้างไทยทัพพยานะฮะ Safari and Adventure Park นะครับเอ่อเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหาที่จอดรถกันนะ
มันใช่
หาที่จอดรถกัน
เออดูแผนที่นี้มันใช่เปล่า
อ้าวได้ยังไงของเธอวะเนี่ย
ก็เธอเลยมาเปิดแผนที่เธอก็ยังมาถามฉันอีก
ก็เขาบอกว่าถึงแล้วตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เห็นมีทุ่งหรอก
เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับ อ๋อทางเข้าน่าจะตรงนี้ป่ะ ใช่ไหมเขาจะมีเหมือนรถตรงนี้ด้วยนะฮะ รถเขาเรียกว่าอะไร เอ ที วี ป่ะ แล้วก็มีนะครับ เหมือนเป็นรถที่เป็นเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะ นะฮะเข้าไปข้างในกันครับ วันนี้มันเป็นวันศุกร์นะ ไปเอาแม่กันไป วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เตรียมตัวรอเข้าไปข้างในครับผม เราไปดูข้างในกัน ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกฮะ สวัสดีครับก็มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับ ก็มีการวัดอุณหภูมินะครับ
ร้านอาหารติดต่อเคาน์เตอร์ด้านในนะคะ ส่วนชมสวนไอติมถ้าคุณสี่ใช้ระบบขับรถชมสวน เอ ที วี คันหนึ่งสองร้อยบาทนั่งได้สองคน
เดินเดิน
small buggy สามร้อยและ big buggy สี่ร้อยค่ะ สามารถจอดจุดถ่ายรูปได้ด้วย
อ๋อมาเลยค่ะเดี๋ยวไปกินกาแฟกับชมสวนค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะเท่าไหร่นะคะ
แปดสิบค่ะท่านละสี่สิบค่ะ ลูกค้าสนใจให้อาหารช้างไหมคะถุงละห้าสิบบาท
อ๋อ กรุณาเลือกจำนวนเงินที่ต้อง
อืม
เรากาแฟป่ะ
เอาดิขอบคุณครับ
ของเราอาหาร
นะมันเป็นร้านกาแฟข้างในนะฮะมาให้น้องๆนั่งได้นะเดี๋ยวจะไปทุ่งดอกไม้นะฮะ ตรงด้านนู้นนะ ตรงนี้ก็ยังสามารถถ่ายรูปได้เลยนะ เป็นแบบดอกหญ้านะสวยดี นี่ก็จะเป็นงานปั้นนะครับ เขาน่าจะปั้นและเตรียมไว้แบบแต่งสวนนะนะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปนะฮะ เป็นแต่ละจุดแต่ละจุดให้นะ มีเป็นซุ้มหัวใจ พระจันทร์ตรงนั้นนะฮะ แล้วมีจะเหมือนเป็นบันไดตรงนี้เลยนะ เนี่ยจะมีบันไดตรงนี้ฮะ ด้านบนก็จะเป็นอะไรผมไม่รู้นะ เนี่ย มีตรงนี้อีก นะครับ อันนี้ก็จะมีหมีด้วยนะครับ ตรงนู้นก็มีชิงช้านะ ร้านนู้นก็ถ่ายรูปได้อีกฮะเนี่ย ตรงนู้นเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะฮะ และที่เห็นด้านนู้นไม่ไม่ใช่ประตูโกนะ จะเป็นแบบเฟรม เฟรมถ่ายรูปอะฮะ ตรงนี้ ครับ วันนี้ก็ประมาณเนี้ยฮะ บรรยากาศเนาะ พอดีอย่างที่บอกฮะ มันเป็นวันศุกร์นะ คนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะครับผม ช่วงเนี้ยก็อยากให้เที่ยวกันครับ จังหวัดใครจังหวัดมันนะนะ ตอนนี้ เขายังไม่ให้ไปจังหวัดอื่นใช่ไหม ไม่ให้ข้ามจังหวัดใช่ไหม มันก็จะมีกฎระเบียบอะไรของเขานะ แต่พวกธุรกิจ อย่างเงี้ยฮะ เขาก็ยัง มีการดำเนินดำเนินงานอยู่นะฮะ ก็ช่วยกันอุดหนุนฮะ แล้วก็ทำตามมาตรการที่เขา ที่เขามีนะครับ ล้างมือตรวจวัดอุณหภูมินะฮะ ใครรู้ตัวว่ามีไข้ก็ไปตรวจนะครับ ถ้าดูว่ามีอาการเสี่ยงต่อโรคโควิดก็ไปตรวจนะฮะ ก็ ไทยเที่ยวไทยครับช่วยกันเนาะ วันนี้ผมมิสเตอร์ต้อมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม